ก็ท่า weight นะคะที่จะเป็นท่า weight ของแจ่มท่าแรกสำหรับวันนี้ก็คือจะ กระชับบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องล่างแล้วก็ก้นนะคะทำไมจะต้องเล่นท่านี้ก่อนเป็นท่าแรกเพราะว่าการเล่นกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็ก้นเนี่ยมันเป็นมัดใหญ่แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะยังไม่ค่อยได้เล่นเวลาที่เราเล่นแล้วเสริมความแข็งแรงเวลาที่เราอยากจะมาลดหน้าท้องอย่างเงี้ยเออมันก็จะช่วย support ทำให้เราเล่นท่าหน้าท้องได้แข็งแรงแล้วก็โฟกัสได้โดนมากขึ้นหลายคนเข้ายิมแล้วก็ไปเล่นหน้าท้องไปเลยแต่ทีนี้ ปัญหาก็คือเฮ้ยมันไม่ขึ้นมันไม่เห็นอะทำไมไม่เห็นอย่างของเอทำไมเห็นชัดก็เราต้องเล่นมัดใหญ่ก่อนเพื่อให้มัดใหญ่แข็งแรงพอมัดใหญ่แข็งแรงเวลาที่เราไปเล่นมัดเล็กๆอะค่ะอย่างหน้าท้องล่างอย่างเงี้ยเออมัดแค่นี้เองนะหน้าท้องล่างแค่นี้เองเออมันก็จะทำให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อได้เต็มที่แม้ไม่ต้องเล่นเยอะก็ตามนะคะแค่ท่าเดียวโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันท่าแรกท่าแรกตัวนี้ ใช้เป็น เครื่องคือเครื่องตัวนี้มันก็คือจะเป็นเครื่องเคเบิลนะคะที่ฟิตฟิตเนสทุกที่จะมีโอเคอันนี้เอเลือกลูก เอ่อเลือกลูกสองก่อนแล้วกันนะคะสำหรับแจ่มเพราะว่าเพิ่งเคยเล่นเครื่องนี้เป็นครั้งแรก อ่า โอเคก็ดึงออกมา ให้เรารู้สึกว่าแบบ คือคือเดินถอยออกมาค่ะแจ่มจนจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเรามันเอนหลังอย่างนี้ได้อ่ะอ่าเท้าชี้ตรงไปข้างหน้าแยกประมาณหัวไหล่นะคะแล้วทีนี้ แจ่มย่อลง น้ำหนักกดลงที่ส้นเท้าแล้วก็ก้นนะคะขึ้นมาดึงขึ้น มาฉีกออกแบบนี้นะคะ ลงยื่นแขนไปข้างหน้าแล้วก็ฉีกออก ลง แต่ว่าเวลาลงนะทุกคนอย่าไปลงแล้วแจ่มอย่าเอาเข่าไปน้ำหนักไปลงที่หัวเข่านะคะ เวลาเวลาย่อตัวลงให้กดน้ำหนักลงส้นเท้า น้ำหนักกดลงส้นเท้าแล้วก็ทิ้งน้ำหนักไปที่ก้นเดี๋ยวเอทำให้ดูนะ ฮึบ ฮึบน้ำหนักกดลงส้นเท้า โฟกัสก้น แล้วก็ฉีกออกด้วย อ่าท่านี้เวลาที่ฉีกออกเห็นปะมันก็จะได้บริเวณตรงช่วงช่วงแขนที่เรารู้สึกเรามีปัญหาแล้วก็กังวลด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นท่าเวทของแจ่มท่าแรกค่ะ สำหรับท่าที่สองนะคะท่านี้ก็คือยังอยู่ที่เครื่องเคเบิลนี้เหมือนเดิมโอเคท่านี้จะเป็นท่ากระชับบริเวณต้นแขนด้านหลังที่แบบใครรู้สึกว่าแขนมันห้อยๆนะคะก็เราเล่นท่านี้เสริมให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันกระชับมากขึ้นเวลาที่เราไขมันลดลงเวลาที่ตัวเราบางลงเนี่ยมันก็จะได้ดูแบบดูเป็นผู้หญิงสปอร์ตอะดูเป็นผู้หญิงออกกำลังกายไม่ได้แบบผอมเฉยๆนะคะโอเคท่านี้ทำยังไงก็เอเอจะใช้น้ำหนักอยู่ที่ลูกสองนะคะยี่สิบปอนด์ก็ประมาณสิบโลไหมเออลูกสองแล้วแล้วแต่ใครถนัดหรือจะไม่ใส่ลูกก็ได้สำหรับ beginner นะคะก็จับไอตัวเชือกตัวนี้ ยืนห่างออกมาหน่อยนะคะให้เราแบบตัวตรงหลังตรงลอง test ดูก็ได้ว่าเออดึงแล้วมันมาอยู่ข้างๆเราแบบนี้พอดีหรือเปล่า หรือบางคนใกล้เกินไปนะคะดึงมาอาจจะชนดั้งไปทำดั้ง อ่ะบางคนถอยไกลเกินอ่ะมันก็จะดึงไม่ลงมันก็จะหนักเกินเอาให้มันพอดีนะคะโอเคเท้ากว้างนิดนึง อ่ะทีนี้เราต้องงอเข่านิดนึงโน้มตัวเหมือนคล้ายๆจะทำ deadlift นะคะ เตรียมตัวนะหายใจก่อนแล้วก็ดึงค่ะดึง ฉีกออกให้มันอยู่ข้างๆอันนี้โฟกัสหลังแขน อ่ะขึ้น แบบนี้นะคะเดี๋ยวจะทำไปเลยนะ หนีบไว้นะคะให้มันอยู่ข้างๆตัว ล็อกแขนท่อนบนตั้งแต่หัวไหล่ลงมาศอกขยับแต่แขนท่อนล่างนะคะ มันก็จะเกร็งต้นแขนด้านหลังได้ดีมากๆ ใครที่มีเครื่องที่ฟิตเนสก็ลองทำดูสิบห้าครั้งสี่เซตนะคะอันนี้เอใช้ลูกสอง beginner ก็ฟรีก่อน ถ้าไหวก็ ขยับมาเป็นหนึ่งขยับมาเป็นสองไปเรื่อยๆนะคะ สู้ๆค่ะ <laughs> แล้ว คือท่านี้เป็นเอ่อใช้เครื่องเขาเรียกว่าเครื่องอะไรวะเครื่องทรมานหน้าท้อง เครื่องนี้นะคะก็จะช่วยทำให้แบบซิกแพคมันค่อนข้างชัดเลยเป็นโฟกัสหน้าท้องโดยตรงอ่ะแล้วก็เข้ามาอันนี้ยังไม่ใส่ลูกนะคะอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูก่อน นั่งท่าซิทอัพก็คือนั่งหลังพิง แล้วก็ก้นชิดกับข้างหลังตรงนี้เท้างัดไว้เข่าชิดหน่อยนะคะจับแล้วก็ หัวพิงไปเลย หายใจเข้าค่ะ <laughs> หายใจเข้าแล้วก็ก้ม หายใจออกเท้างัดนะ แต่ไม่ใช่ออกแรงที่ข้อเท้านะไม่ออกแรงท้องโฟกัสท้องขึ้นขึ้นจนเรารู้สึกว่าแบบ หัวสั่นอะแล้วก็ลง ฮึบ ยืดเวลาขึ้นมามันจะยืดกล้ามท้องตรงนี้นะอืด คือมันจะพูดไม่ได้อะค่ะ <laughs> อย่างนี้อึ๊บ ยืด ให้แบบขึ้นมาจนรู้สึกว่าแบบหัวสั่นแล้วก็ก้ม แล้วก็เวลาที่เรายืดขึ้นนะคะหัวของเราเนี่ยมันก็จะชิดอยู่กับไอ้นี่นะอย่าแบบทำอย่างนี้อยู่นี้อย่างนี้นะคะมันจะทำให้แบบบาดเจ็บช่วงคอช่วงไหล่อะไรเงี้ย อึ๊ย โอเคค่ะ
ทำไปเลยค่ะ สิบห้าครั้งนับด้วยนะคะ คือท่ากระชับ ก้น ต้นขา แล้วก็หน้าท้องด้านล่าง ใช่ค่ะ ย่อลงไปน้ำหนักกดลงที่ส้นเท้า โฟกัสที่ก้น ดีมากค่ะ สิบห้าครั้ง เวลาที่เราดึงนะคะ ก็จะช่วยกระชับบริเวณแขนด้วย ทำให้แขนเล็กลง สวยค่ะ สิบห้าทีนับด้วยนะคะ น้ำหนักกดลงส้นเท้าค่ะ เวลาย่อลง หายใจด้วย จะทำอะไรกับสิ่งนี้
เอา
ยืนให้ตรงแล้วก็
อ่า ย่อเข่า
ย่อเข่า
อ่า แล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้า โน้มหน้าอกไปด้านหน้า โอเคค่ะ อ่า ดึงฉีกออก ดีค่ะ ล็อก ล็อกไว้เนี่ย ล็อกไว้
ล็อกอันนี้ไว้
หัวไหล่ถึงศอกล็อกไว้ ขยับแต่ตรงนี้ ดีค่ะ ไปค่ะ สิบห้าที ห้า หก พูดผิด สิบสอง สิบที สิบที สิบสองไหวไหม อ่า ทีค่ะ ไป โอเค รู้สึกเป็นไง
ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ขนาดยังไม่ได้ใส่ลูกเลย
<laughs>
ถ้ามันมีลูกอ่ะ
เมื่อกี้ลูกไหนลูกไหน
ลูกหนึ่ง
ชี้ ชี้
ลูกหนึ่งค่ะ
เนี่ย เห็นไหม
อันนี้ลูกหนึ่ง
ถอดยังไม่ได้ใส่เลย
ยังไม่ได้
เครื่องนี้นะคะ ก็จะช่วยกระชับหน้าท้องของแจ่มให้มีกล้ามท้องค่ะ โอเค นั่งเฉยๆค่ะ แล้วก็จัดไปค่ะแจ่ม จัดไปค่ะ สิบห้าที ฮึบ ลงมาหายใจออก ทีค่ะ หายใจด้วยนะ เดี๋ยวตายนะ หายใจ เกร็งท้องไว้ค่ะ อ่า นั่นแหละ เกร็งหน้าท้องไว้ดีมาก beginner เอาแค่ลูกเปล่าๆก่อนนะคะ เกร็งท้อง มาฟิตเนสต้องเล่นเครื่องบ้างนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งวันเพื่อให้ กระชับ firm สุขภาพแข็งแรง
ออกแล้ว
เป็นไงคะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ
ลูกหายแล้ว
<laughs>
ท้องร้อง